ครับถ้าพูดถึงภูม่านฟ้านะครับใน จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวัดภูม่านฟ้าเนี่ย หลายท่านก็อาจจะยังไม่รู้จักนะครับแต่หลายท่านก็อาจจะรู้จักนะครับ ก็ต้องบอกว่าวัดแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งบุรีรัมย์ก็อยู่ใกล้ๆกับเขมรนั่นแหละ แล้วทีนี้ทางวัดภูม่านฟ้านี่ก็มีการสร้างปราสาทหินจำลองขึ้นมานะครับผมเข้าใจว่าอย่างนี้นะเป็นการสร้างปราสาทหินจำลองขึ้นมา แต่เมื่อเขมรรู้ข่าวเมื่อกัมพูชารู้ข่าว ก็หาว่าเราเนี่ย หาว่าทางวัดภูม่านฟ้าเนี่ย ไปก๊อปปี้ไปเคลม จะสร้างเลียนแบบนครวัดของเขานะครับ ก็โวยวายแล้วครับทีนี้ว่าจะยื่นฟ้องโน่นนี่นั่นลิขสิทธิ์นี่นั่นจะไปยื่นฟ้องศาลพระภูมิศาลเตี้ยศาลอะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับ คือผมก็ไม่เข้าใจว่าคนเขมร หรือคนกัมพูชาเนี่ย คิดได้แค่นี้เหรอครับ มีแค่นี้ในความคิดของเขาตะกะก็คิดได้แค่นี้ คือในความคิดของผม การที่วัดภูมันฟ้าสร้างปราสาทหินจำลองขึ้นมาเนี่ย น่าจะเป็นการจำลองมาจากปราสาทหินเขาพนมรุ้งมากกว่านะครับ อย่าลืมว่าปราสาทหินในประเทศไทยนี่ก็มีเยอะนะครับมีหลายสถานที่เหมือนกันมีหลายแห่งเหมือนกัน แต่ทำไมเขมรต้องว่าเราเนี่ยไปจำลอง นครวัดของเขานะครับ คืออะไรเอออะไรก็ไทยนะครับ อุจจาระไม่ออกปัสสาวะไม่ไหลก็ว่าไทยอีกนะครับ ความคิดก็คงจะมีแค่นี้ แต่กลับกันครับในกรณีของจีนสร้างนครวัดจำลองที่เมืองหนานหนิงประเทศจีนเนี่ย ชาวเขมรชาวกัมพูชานี่เงียบกริบเลยครับพูดอะไรไม่ได้ ผมก็เข้าไปดูนะครับเข้าไปดูในในโซเชียลจีน ชาวเขมรก็โอ้โหดีอกดีใจจีนสร้างปราสาทหินจำลองนครวัดจำลองนี่เหมือนเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวของกัมพูชา นะครับเหมือนเข้าใจว่าชาวจีนนี่ ชื่นชมวัฒนธรรมของตนเองอะไรประมาณนี้นะครับผมเข้าไปดูในโซเชียลของจีนนะครับไปดูคอมเมนต์ของเขมร แต่เวลาไทยจะสร้างอะไรนี่ก็โอ้โหชักดิ้นชักงออยู่นั่นแหละนะครับ คือโวยวายไม่พอใจ คือในความคิดของผมเขาก็คงจะคิดว่า สิ่งต่างๆที่ไทยกำลังสร้างสิ่งต่างๆที่ไทยมีนั้นมันลอกเลียนแบบมาจากเขานะครับมีวัฒนธรรมมาจากเขา เขาก็คงคิดได้แค่นี้นะครับ แล้วทีนี้ ชาวเขมรก็จะเข้ามาดูนะครับมาสำรวจในวัดภูม่านฟ้า แล้วก็จะมีการบินโดรนนะครับบินโดรนขึ้นสำรวจแต่ว่าทางท่านเจ้าอาวาสแล้วก็ทางคณะกรรมการวัดเนี่ย ท่านเหล่านี้ก็ไม่อนุญาตให้บินนะครับซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าอะไรเหรอครับในความคิดผมนะ หนึ่งเขาเป็นชาวต่างชาติเขาเป็นชาวกัมพูชาและโดรนที่จะใช้บินนั้นก็เป็นโดรน ของประเทศเขา มันเหมือนกับการถ้าเขมรเอาโดรนขึ้นบินสำรวจวัดภูม่านฟ้า ก็เหมือนกับเขมรละเมิดอธิปไตยของเรานะครับ อันนี้คือในความคิดผมนะครับในความคิดผมผมคิดอย่างนี้ อาจจะหาว่าผมเป็นชาตินิยมนี่ผมก็ไม่ว่ากันนะครับผมก็ยอมรับนะครับ แต่การที่คนต่างชาติจะมาบินโดรน มาสำรวจนะครับคล้ายๆกับสำรวจพื้นที่นี้ผมก็ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าคนเขมร หรือคนกัมพูชาจะเข้ามาดูทำไมนะครับจะเข้ามาดูทำไม หรือตั้งใจจะมาจับผิดนะครับ หรือตั้งใจจะมาจับผิดมาถ่ายรูปแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับ นครวัดของตัวเองว่าเออตรงนี้มันเหมือนกันตรงนี้เหมือนเหมือนกันจะได้มีหลักฐานแล้วจะยื่นฟ้องศาลอะไรของเขาก็ไม่รู้ศาลเตี้ยศาลพระภูมิศาลข้างทางอะไรของเขาก็ไม่รู้ นะครับอันนี้คือแนวความคิดผม และผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับที่เขาจะเข้ามานะครับถ้าเขาจะเข้ามา แต่ก็ คงพูดอะไรไม่ได้นะครับถ้าเขาจะเข้ามาก็เรื่องของเขาแหละครับแต่ในความคิดผมก็ไม่อยากเข้ามาหรอก เพราะว่าถ้าเข้ามานี่ผมคิดว่ามันจะต้องมี บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอนนะครับภายหลังจากนี้ไป ครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ ผมเล่าในมุมมองของผมนะครับผมไม่ได้ พูดถึง คนอื่นนะครับแต่ผมพูดถึงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเล่ามาเนี่ยมันอยู่ในความคิดของผมนะครับมันอยู่ในความคิดของผม นะครับ ครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ